สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แอดราคามาชิมข้าวต้มปลา164สาขาสวนบวกหาดเชียงใหม่ เดี๋ยวลองไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้าง เดี๋ยวตามแอดมานะครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เรามาดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำนะฮะส่วนมากคนมากินเมนูอะไรกันที่นี่
ข้าวต้ม164ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องลองทำมาเลยดีกว่าอยากรู้ว่าเป็นไง
เป็นข้าวต้มทะเลรวมกับหมูรวมนะคะ
นี้ส่วนมากคนสั่งทุกวันใช่ไหมเมนู signature ของร้านเลย
เมนูนี้ออกทุกวันค่ะพี่
ทำไมถึงชื่อข้าวต้ม164อ่ะ
164เป็นเลขที่บ้านค่ะ เป็นเลขมงคล
อ๋อแล้วก็
ซึ่งข้าวต้มจานนี้ก็ราคา164 บาทด้วย
อ๋อถึงชื่อต้ม164เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้าวเยอะเนาะ
ข้าวเยอะ
สองคนนะถ้ากินประมาณสองไหมสองสามคนได้ไหม
อิ่มค่ะสามคนก็อิ่ม
เออ หารกันไม่กี่บาทหรอ
สามคนก็อิ่ม
เขาดูชามใหญ่มาก รับจ้างบดใหญ่ กุ้งตัวใหญ่นะฮะ แต่ว่าคนนี้ถ้าคนมาสองคนสั่งคือข้าวต้มนี้ก็อย่างแรกแล้วก็ชามกินแบ่งได้สองคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทางร้านก็จะมีถ้วยซุปแบ่งให้
ชาม อ๋อ
แต่กินคนเดียวกินไม่หมดนะคะ
ราคาจะไม่หมดเยอะ
ยังไงก็ไม่หมด
โอ้โหชามเลอะเลย เปิดมาเท่าไหร่นะ
สาขาเราเปิดมา2 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ2 เดือนแล้วที่นี่
2 เดือนแล้ว
คือติดสวนสาธารณะอย่าไปผิดสาขาต้องมาสาขานี้นะฮะเจอแม่ค้าที่สวยแบบนี้เลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สาขาสวนบวกหาดนะฮะเลยสวนสาธารณะมาหน่อยเดียวเองเห็นเหลืองๆเลยชัดเจนร้านสว่างไสว
ซ้ายมือเลยค่ะ
ซ้ายมือเลยฮะอย่าขับเลยนะขับเลยวนกลับมาใหม่
<laughs>
หมูใส่เยอะเหมือนกันเนาะ
คุ้มค่ะพี่ยังไงก็อิ่ม
เออว่ะ ตอนแรกก็สงสัยอยู่ทำไมชื่อ164ยังนั่งนึกอยู่ที่164ทำไมถึงชื่อข้าวต้มปลา164นั่งนึกจริงๆนะ ที่อยากจะเป็นชื่อเป็นอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็มีเมนูอื่นด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยนะที่ร้านนะถ้าแบบคนที่แต่อันนี้คือหลักๆที่ว่าคนมาต้องสั่งกินแน่นอน
มีค่ะ ใช่เมนูนี้ขายได้ทุกวันค่ะ
อันนี้ทุกวัน เมนูชามฮะเลอะเลย ข้าวต้มจริงๆนะชามใหญ่นะ ผ่านมาก็ลองแวะมาชิมดูนะฮะ แนะนำสองคนโอ้สามคนได้เนี่ย อิ่มอยู่ได้ ส่วนมากก็ลูกค้ามาช่วงมืดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานก่อนขับผ่านโอ้ยสว่างดีว่าร้านไฟสว่างแถวเลย
เรียบค่ะ
แรกกลัวหาร้านไม่เจอ
เรียบร้อยค่ะ รับอะไรดี
อันนี้เดี๋ยวใส่น้ำก็กินได้แล้วนะฮะ ชามแค่นี้164 บาท หาที่ไหนไม่ได้ในเชียงใหม่นะฮะ กุ้งตัวใหญ่เลย มีแมงกะพรุนมีอะไรด้วยใส่น้ำเลย
ใส่น้ำเลยไหมคะ กินเลยไหมคะ
Part of me wants to stay forever. Part of me is afraid to get hurt. Love always made a mess of me. Broken heart got the best of me. But with you, I am high, I'm alive, and it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise. And it feels like paradise. Part of me wants to say it's real, I'm here to stay. Part of me is afraid to feel it. Love always was a curse to me. Broken heart made the worst of me. But with you, I am high, I'm alive, and it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise.
แล้วมีวันหยุดไหมเอ่ย
ร้านหยุดวันอาทิตย์ค่ะวันเดียว
อ๋อ
และอย่าลืมมาอุดหนุนร้านข้าวต้มปลาสาขาสวนบวกหาดกันด้วยนะคะ ร้านเปิดบ่าย 3ค่ะปิด4 ทุ่มค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเช็คอินนะคะ ช่องทางใดก็ได้ลด 5%ค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ
เอายัง หนึ่งกูต้องนับหรือมึงนับวะ กูเอา <laughs> เราได้นะฮะชามเบลเลอร์เลยนี่ ข้าวต้มปลา164 บาทเว้ย สองคนก็จบสามคนก็น่าจะได้ ชามเบลเลอร์เลย คนเดียวไม่หมดแน่นอน ลืมมาลองแวะชิมกันนะฮะ